<coughs> ขอโทษด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวต้องทำเป็นคลิปที่2 <coughs> เดี๋ยวปล่อยคลิปแรกไว้ <coughs> 9 นาทีกว่าเกือบ10 นาที <coughs> เพราะว่าอยู่ๆ memory เต็มแทรกและ iPhone 12 มีตั้ง 64 กิกไม่เข้าใจกับมันเลยนะ ว่าทำไมชอบเต็มนะครับ เมื่อกี้กำลัง พอยให้เห็นว่าเจ้า Super Famicom ตัว Original เนี่ยนะครับ ถ้าเรากด eject นะครับ มันจะดัน คาสเซ็ตขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีตัวภาษาญี่ปุ่นอธิบายวิธีการใช้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย แต่ไม่มีตลับเกมเลย เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยเที่ยวนี้จะไปหาตลับเกมไอ้พวกที่ 900 in 1 หรือ 90 in 1 เอามาไว้สักอันหนึ่งนะครับ โอเค กลับมาคุยกันเรื่องเจ้ามินิต่อนะครับ มินิรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวที่ มีเกมมากับเครื่องนะครับถึง 30 เกมนะครับ ในขณะที่เจ้า ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแค่ 20 เกมหรือ 21 นะครับ เพราะแถม Star Fox มาให้อีก 1 เกมนะครับ เครื่องพวกนี้จะแฮ็กได้ทั้งหมดเลยนะครับ ใช้โปรแกรมชื่อว่า Hakchi นะครับ Hakchi เนี่ยเวลา แฮ็กแล้วนะครับ เครื่องพวกนี้จะเล่นได้ทุก ระบบเลย จะเป็น Super Famicom ก็ได้ จะเป็น NES ก็ได้ NES ฝรั่ง NES PAL <coughs> ยุโรปนะครับ Mega Drive PlayStation ได้หมดนะครับ แม้กระทั่งพวกเครื่อง จากอะไรวะ จากไอ ตู้เกมนะครับ แต่ว่าถ้าแฮ็กแบบนั้นเนี่ย คุณจะต้องใส่ Emulator ตัวอื่นนะครับ หรือใส่ core เข้าไปในนี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบทำแบบนั้น เพราะว่า <coughs> หนึ่งมันต้องเลือกเกมเยอะวุ่นวายนะครับ แค่เอา 8-900 เกมใส่ในนี้ผมก็ไม่เอาแล้ว ผมใส่เต็มที่แค่ 450 เกม จะเอาเฉพาะเกมที่ชอบเล่นอย่างเดียวนะครับ แล้วมันก็จะเลือกง่าย อย่างเครื่องนี้ไม่เหมาะที่จะใส่เกมอื่น เพราะว่าจอยมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ จอยมันมีแค่ 2 ปุ่ม เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมาะที่จะเล่นเกม Famicom กับเกม NES เท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่า อยากจะเล่นเกมอื่นนะครับ แนะนำมาแฮกตัวนี้ดีกว่า ผมเข้าใจว่า internal memory กับตัว CPU เนี่ยตัวเดียวกันนะครับ คอนเซปต์คล้ายๆกันมี HDMI มี USB นะครับ พอร์ตนี้จะเป็นพอร์ตที่ใช้ แฮกนะครับ แล้วก็ต้องใช้สายของมันนะครับ เพราะสายของมันจะเป็น Data ด้วยนะครับ ตัวนี้โปรแกรม Hakchi จะสามารถเข้าไป Backup Data นะครับ Backup ข้อมูลที่มากับเครื่อง แล้วก็ เดี๋ยวปรับจอลงหน่อยที โอเค backup ข้อมูลที่มากับเครื่องนะครับ แล้วก็ใส่โปรแกรม hack ลงไปทุกครั้งเวลาเปิดมันจะเห็น HackChic โลโก้ สีเขียวๆขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตำหนิทางซอฟต์แวร์นะครับ เพราะว่า พยายามจะเอาออกแล้วค่อนข้างยากเหมือนกัน แต่มันจะมีปุ่มที่บอกว่า set reset เครื่องใหม่เนี่ยนะครับ ไม่เหมือนการแฮกเครื่อง PlayStation เนี่ย ถ้าถอด thumb drive ออกปุ๊บ มันจะกลับไปเมนูปกติเลยนะครับ ถ้าใส่ thumb drive มันก็จะเป็นอันนั้น เป็นตัวแฮกนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีที่พูดไปแล้วก็คือมันจะ เปลี่ยนจอยได้นะครับ และจอยที่เป็นสายแบบนี้มีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวจะหยิบรู้สึกจะตัวขาวจะอยู่ใต้กล้อง เดี๋ยวต้องยกกล้องขึ้นมาก่อนนะครับแป๊บนึง โอเค ไปไหนวะ นี่ ทั้งสองอันสามอัน ตามเอาไปซุกไว้ใต้ขากล้อง โอเคระวางกล้องไป อันนี้ก็เป็น Belkin นะครับ Belkin ที่จะสามารถดูกล้องตามเราได้ โอเค จอยนี้จริงๆแล้วเป็นจอยที่มากับ Wii นะครับ เอาไปเสียบกับ จอยของ Wii นะครับไอตัวที่ไร้สายที่เอาไว้ตีเทนนิสอะไรพวกนี้นะครับรู้สึกจะหน้าตาคล้ายๆในนี้มีป่าวะ นะครับ อันนี้เป็น ผ้ากันเปื้อนลาย controller นะครับ สมมุติถ้าแฮกใส่ เกม Nintendo 64 นะครับ แล้วใช้เครื่องนี้นะ ก็ใส่จอยแบบนี้ก็จะเล่นเกม Nintendo 64 ได้เลย นะครับ คราวนี้ แตกต่างจากเครื่อง Play นะครับ เครื่อง PlayStation 1 เนี่ย มันจะเป็นรู USB เลย แล้วก็มันเหมาะที่จะใส่ thumb drive ไปในนี้ นะครับ ของ โซนี่นะ ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ต้องใส่ extension ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวจะหยิบสายให้ดู รู้สึกจะเห็นแวบๆเมื่อกี้นี้ ขอยืนแป๊บนึงโอ้ย โอเค นี่กล้องอุตส่าห์ตาม เอากล้องครับ มาทางนี้ครับกล้อง กล้องครับ ตามมาครับ โอเค นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ตัวแบบนี้ นะครับ ต้องแปลงตัวนี้เป็นตัวUSB เล็กก่อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเสียบเข้าตรงนี้ นะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็น มี USB port เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะแฮก จะใส่กงใส่เกมอะไรได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่เอาแล้ว เพราะว่าแค่ 300 เมกนี่ก็ใส่เกม Super Nintendo ได้อีกเป็น100เกมเหมือนกันนะครับ ในเครื่องนี้นี่ผมใส่ไว้ 80 เกม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเปิดให้ดูว่ามีเกมอะไรบ้างแล้วกัน โอเค อันคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ จริงๆ คลิปนี้เป็นคลิปท่อนที่ 2 ของการเปรียบเทียบ อุ้ย เปรียบเทียบเจ้า Super Famicom ของดั้งเดิม Original กับของคลาสสิกนะครับ ซึ่งเป็นตัวมินินะครับ รัน Emulator แต่ว่าผมว่า Emulator ที่มากับเครื่องเนี่ยดีกว่า Emulator ที่ดาวน์โหลดกันในเน็ตนะครับแม้กระทั่งตัว Emulator ตัวนี้นะครับ ก็จะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นเกมอื่นๆนะครับ ใช้ตัวนี้ก็เสถียรดีกว่านะครับ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ